วันนี้มากินหม้อไฟที่เกาหลีนะคะ จะเป็นบุฟเฟ่ต์ นี่ราคาที่กินก็จะ
เหมือนเป็นหม้อไฟหม่าล่า
เหมือนเป็นหม้อไฟกลิ่นหม่าล่านะคะ ราคา คนละ อันนี้เป็นราคา2คนนะคะ แล้วก็ เปิดตั้งแต่ 11 โมง มีของกิน ชาบูชาบู
ไม่ไม่มันเป็นชาบูไชนีส
อยู่ ชาบูชาบูไชนีสนะคะ นี่บาร์อาหาร มีให้เลือก มีผัก มี ให้เลือกใส่เพิ่มนะ สั่งเป็นสตรอเบอรี่โซดา แล้วก็คนก่อนนะคะ นะ สตรอเบอรี่โซดามีมะนาวด้วย โอเค สดชื่นมาก หวานจิ๊บ ดูเด้งดึง วันนี้ มากินหมูย่างเกาหลีนะคะ ร้านดังด้วย มีข้างบนก็มีผับนะ เนื้อมาแล้วนะคะ เนื้อน่ากินมาก มีเครื่องเคียง มีผักด้วย กระทะใหญ่มาก วันนี้มากินบุฟเฟ่ต์นะคะ ร้านนี้เลย อยู่ที่ฮงแดมีหลายราคานะ วันนี้มากินหมูย่างบุฟเฟ่ต์นะคะ ร้านนี้อร่อยมาก โอ้โห คนกินเยอะทั้งร้านเลย มีหมูให้เลือกหลายอย่างเลยนะ กินแบบบุฟเฟ่นี่คุ้มกว่าเซ็ตแน่นอนค่ะ ราคาถูกได้เยอะ แล้วก็รสชาติอร่อยเหมือนกันนะคะ นี่เป็นหมูตักเองก็มีเครื่องเคียงมีซอส ร้านปิ้งย่างห้ามพลาดนะคะ เวลามาฮงแด มีหมูแบบอย่างนี้เลย ราคาไม่แพงนะคะ ราคาจะมีเลือกได้หลายแบบ มีทั้งเนื้อไม่เนื้อ มีไก่ทอดด้วย มากินบุฟเฟ่ต์ด้วยกันนะคะ วันนี้มากิน ปลาหมึกผัดเผ็ดเกาหลีนะคะที่ฮงแดค่ะ แล้วก็เขาจะคิดเป็นคนนะคะ คนละ 16,000 วอนน่าอร่อยมากเลย ใส่สตอรี่ให้หน่อย มาก